มาลากบ่
กู โอ้ยบอ อันกูเรียกร้องความสนใจนั่นนะ
จะมา
อุ้ยฝนสิห้ามฝนสิห้าม โอ้ย คำมันหยอดบ่ท่านนี่ เสียได้แห้งเด้นี่แห้งนี่ เฮ้ย ฝนนี่ก็ได้
ข้อยเห็นเจ้าใส่เสื้อผ้าบักงามนึงว่าแต่ไปเที่ยวงานเที่ยวการทางใดเจ้าเพิ่นมาอยู่นี่นี่บ่
เอาอีอันนี้
แล้วงอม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 หยังในป่ายางนี่
เฮ้ยอีอันนี้กูก็มากรีดยางอีอันนี้
โอ้ยใส่เบิ่งแน่เจ้าใส่เสื้อผ้า ว่าแต่ไปเที่ยวงานกาสอกกาสาดน้ำเขา
อีอันนี้
ไปมางอมงอมใครตัวยุ่งบ่กัดเจ้าเขาลากเขาป้าไป
โอ้ย เฮ้ย
กินแน่นั่นยุงแตกอยู่โคกโคกมาอยู่หยังเบิ่งในเพิ่นใส่เสื้อผ้า
โอ้ยมันบ่อยากกูพ่อเม็ดได้นางมันบ่อยากกูพ่อเม็ดนุ่งนั่น
แต่โคโคกป้านว่าอันหมูแมงมีแมงวัน
เฮ้ยอีอันนี้ก็จ้าง
มาสู่อันอันยุงสู่หยังอยู่ในป่าได้ต้องเบิ่งในเสื้อผ้าเพิ่นด้วย
มึงเบิ่งแน่คันกูแต่งสุด กรีดยางมามันสิมีคนสนใจกูบ่อีอันนี้มึงก็สร้างเว้า
เจ้าแต่งตัวมาหาอันมาเฮ็ดเวียกให้คนสนใจดิบ่แม่
อุ้ยก็แม่นเหมิดไปทั่วละนี่นี่ยุ่งก็สนใจกูอยู่ไหนนี่มันบ่ทันหาม
นั่นติว่าอยู่ไปหยังคือบ่ไปหากินข้าวกินน้ำไปมาอยู่พะโวอยู่ในป่านี่บ่
อืมก็งานประจำกูตัวนี่
แต่งโตเบิ่งแหน่ผลงานประจำแต่เป็นเฮ็ดโผเฮ็ดโพนะแม่เอ้ยยุงกัดเจ้าเป็นลำๆอยู่
ก็สร้างของให้แต่มีคนสนใจกูนี่นะเดี๋ยวนี่แหมห่วย
นั่น
สนใจมันได้ยุ่งน่ะ
ไปไปหากินข้าวกินน้ำแม่สิมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
เฮ้ยก็ยังว่ากูมากรีดยางหยอดน้ำกรด เฮ้ยไปไปไปมึงอยากไปใส่กับไปโลด
เอิดกินข้าวก็บ่อยาก
มึงบ่ต้องมาสนใจกับกูดอกมึงนั่น นี่ กูเฮ็ดจังไดก็สิผิดมึงสันติ นี่ละสุดกรีดยางกูคนจังสิสนใจกูแหน่จักหน่อย ซุมื้อเฮ็ดหยังก็ต้องเรียกร้องความสนใจหมด ซุแนวฮอดยุงก็สนใจแหมบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ข่อยมานี่
ห้วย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 ยายอันนี้ มาเฮ็ดอีหยังอยู่ป่ายางข่อยงอมๆอยู่นี่แหม
โอ้ยอีอันนี้
ฮะ มาเฮ็ดอีหยังก็แม่นมาเฮ็ดอีหยังก่อนนี่ มาลากบ่
กู โอ้ยบ่ อันกูเรียกร้องความสนใจนั่นนะ
จะมาสร้างภาพ
เออ
โอ้ย
อีอันนี้
เจ้าสิสร้างให้ไผเบิ่งจะเป็นนายกเป็นอันนี้เพิ่นบ่
โอ้ยบ่บ่บ่กูเป็นกูนี่ล่ะนางกูบ่เป็นไผดอกกูเป็นกูกูนี่ล่ะกูอยากให้คนเห็นกูนะ กูมากรีดยางนั่นล่ะกูมากรีดยางสิยางมึงจังไดเอียนนี่
เจ้า เจ้ากรีดให้ข่อยเบิดแล้วบ่นี่
แล้วเมิดแล้ว
หยอดให้พร้อมนะ
หยอดแล้วเบิดแล้วมึงเห็นอยู่บ่นี่
เออเออเออเหลืออยู่สองสามต้นจะก็หยอดต่อไปเลยเด้อข่อยเมื่อก่อนซะนะขอบคุณหลายๆยาย
จักเพิ่นมาแต่ไส ลูกกูก็มานำพ่อลูกเฮ้ยกูเบื่อแห้งเด้อกูมาอัน เฮ็ดให้คนเบิ่งกูก็บ่ได้